ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย วันนี้ทีมงานจะทำการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับไตรมาสสุดท้ายของปี 2567 นั่นคือเดือนตุลาคม พฤศจิกายน และธันวาคม มาดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก่อนที่จะขึ้นถึงปีใหม่กันนะครับ
คลิปนี้เป็นคลิปที่ 12 สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีธนูค่ะ ในคลิปนี้ทีมงานอาศัยหลักการพยากรณ์จร ซึ่งอ้างอิงความรู้โหราศาสตร์จากตำราจักรทีปนี นิพนธ์โดยสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระประมานุชิตชิโนรสกล่าวไว้ว่า พระเคราะห์ตัวใดจรถึงในชะตา ร้ายดีจะมีมาในมาสาอาทิตย์จร จะแจ้งแห่งดิถีในราศีสาธุธร 195 อันสัญจรอาจารย์สอนว่าสำคัญ มีความหมายว่าพระเคราะห์จรมีอิทธิฤทธิ์ส่งผลก็ต่อเมื่อได้รับพลังหรือแสงจากดาวอาทิตย์ ซึ่งตำแหน่งของดาวจรในจักรราศีที่จะได้รับแสงจากดาวอาทิตย์ คือเป็น 195 กับอาทิตย์ คำว่า 1 หมายถึงร่วมราศีกับดาวอาทิตย์ 9 คือเริ่มนับจากอาทิตย์ไป 9 ช่องหรือ 9 ราศี 5 คือนับเริ่มจากอาทิตย์ไป 5 ช่องหรือ 5 ราศี ถ้าเราสังเกตจะเห็นว่าดาวที่เป็น 195 กับดาวอาทิตย์ก็คือดาวที่ทำมุมตรีโกณกับดาวอาทิตย์นั่นเอง ดังนั้นในคลิปนี้ทีมงานจะโฟกัสเฉพาะดาวนพเคราะห์จรที่มีออร่า คือดาวจรที่ทำมุมตรีโกณหรือเป็น 195 กับอาทิตย์ ส่วนดาวอื่นๆจะถือว่าส่งผลน้อย ส่งผลไม่โดดเด่นค่ะ
ในการพยากรณ์ด้วยหลักการนี้ เจ้าชะตาสามารถตรวจเช็คเพิ่มเติมได้อีกว่า ดาวจรที่รับแสงจากอาทิตย์ในการพยากรณ์เป็นดาวที่ดีหรือร้ายสำหรับตัวเรา โดยอาศัยการดูพื้นดวงชะตาเป็นสำคัญ อาศัยหลักการจากตำราเคล็ดลับโหราศาสตร์ฉบับพิสดารและกาลจักร โดยโหรแชล่มเลี่ยมเพชรรัตน์กล่าวไว้ว่า ดาวเดิมดีจรมาดี ดาวเดิมร้ายจรมาก็ร้าย ดาวเดิมดีนั้นหมายถึง ดาวที่อยู่ในภพสหัชชะ ลาภะ ปัตตนิของดวงชะตากำเนิด ดาวเดิมร้ายนั้นหมายถึง ดาวที่อยู่ในภพอริมรณะวินาศะของดวงชะตากำเนิด ดังนั้นถ้าเรามีดวงเดิม หรือดวงชะตากำเนิดอยู่ เราก็จะรู้ได้ว่าพื้นดวงของเรานั้นมีดาวอะไรบ้างที่ดีต่อลัคนา ดาวที่ภพสหัชชะนั้นหมายถึงมิตร ดาวในช่องนี้จึงเป็นเพื่อนของลัคนา เวลาเราดูจากดวงเดิมให้นับหนึ่งที่ลัคนา ช่องที่2จะเป็นกระดุมพระ ช่องที่3เป็นสหัชชะ บางตำราจึงเรียกว่าดาวที่เป็น3กับลัคนา ดาวที่ภพปัตตนิแปลว่าภรรยา ดาวในช่องนี้จึงเป็นคู่ครอง คนสนิท คนรู้ใจของลัคนา เวลาเราดูจากดวงเดิม คือช่องที่อยู่ตรงข้ามกับลัคนา จึงเรียกว่าช่องเล็งลัคนา หรือเป็นเจ็ดกับลัคนา ดาวที่อยู่ในภพลาภะแปลว่าลาภผล ความสำเร็จ และสิ่งที่ลัคนาจะได้รับ เวลาเราดูจากดวงเดิม คือช่องที่เป็น 11 กับลัคนา ในแต่ละช่องอาจจะมีดาว ไม่มีดาว หรือมีดาวหลายดวงก็เป็นได้ เราก็จดจำทำบันทึกเอาไว้ ว่าดาวเหล่านี้เป็นดาวที่ดีประจำตัวเรา
และในทางกลับกันเราก็มาดูว่าพื้นดวงของเรามีดาวเดิมอะไรบ้างที่ร้ายต่อลัคนาของเรา ดาวที่ภพอริแปลว่าศัตรู ดาวในช่องนี้จึงเป็นศัตรูอุปสรรคของลัคนา เวลาเราดูจากดวงเดิมคือช่องที่เป็น6กับลัคนา ดาวที่ภพมรณะแปลว่าความตาย ดาวในช่องนี้จึงเป็นโรคภัย ความตายและความเสื่อมโทรมของลัคนา เวลาเราดูจากดวงเดิมคือช่องที่เป็น8กับลัคนา ดาวที่ภพวินาศะแปลว่าความพินาศ ดาวในช่องนี้จึงเป็นความพินาศเสียหายและความล่มสลายของลัคนา เวลาเราดูจากดวงเดิมคือช่องที่เป็น12กับลัคนา ดาวที่ดีเมื่อจรมาดีก็ส่งผลดีเลิศประเสริฐศรี แต่ถ้าจรมาตกช่องเบียนคืออริมรณะวินาศะก็ยังช่วยลดทอนโทษให้เบาบางลงได้ ส่วนดาวที่ร้ายกับเรา เมื่อจรมาร้ายส่งผลร้ายอย่างแน่นอน แต่สำหรับดาวที่ไม่ดีและไม่ร้าย ก็สามารถทำนายผลกลางๆไปตามนิสัยดาวได้เลยค่ะ เมื่อได้หลักการดังนี้แล้ว การดูดาวจรก็จะรู้ดีร้ายได้ชัดเจน และเป็นเรื่องเฉพาะของเจ้าชะตาชี้ชัดได้อย่างแม่นยำค่ะ
ในตอนนี้ทีมงานได้เปิดปฏิทินโหราศาสตร์เพื่อดูดาวในช่วง 3 เดือนสุดท้ายของปีนี้ สิ่งที่โฟกัสคือดูว่าดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีใด และส่องแสงหรือตรีโกณถึงดาวจรใด เพื่อดูว่ามีดาวพระเคราะห์ใดที่มีออร่าส่งผลต่อดวงชะตาบ้าง ต่อมาคือดูว่าดาวพระเคราะห์ที่ดาวอาทิตย์ส่องแสงถึงได้ทำเนียบใดบ้าง และดูว่าดาวพระเคราะห์มีการโคจรอย่างไร เป็นปกติหรือไม่ หรือถ้าพระเคราะห์ใดโคจรมน พักเสริฐก็จะต้องนำมาประกอบวิเคราะห์คำพยากรณ์ร่วมด้วย เรามาดูที่ดาวอาทิตย์กันก่อน ดาวอาทิตย์เดินตรงเสมอ ไม่มีการโคจรวิปริต ตามปกติจะยกย้ายราศีทุกๆกลางเดือน ตามปฏิทินดาวเราจะเห็นได้ว่าช่วงเดือนตุลาคมไปจนถึง 16 ตุลาคม 2567 ดาวอาทิตย์โคจรอยู่ที่ราศีกัน ช่วงวันที่ 17 ตุลา ดาวอาทิตย์จะยกเข้าสู่ราศีตุล และอยู่ที่ราศีตุลไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 วันที่ 16 พฤศจิกายน ดาวอาทิตย์ยกเข้าราศีพิจิก และอยู่ที่ราศีพิจิกไปจนถึงวันที่ 15 ธันวาคม 2567 วันที่ 16 ธันวาคม ดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีธนู และอยู่ที่ราศีธนูไปจนถึงสิ้นปี 2567 จากนั้นเราก็ดูว่าดาวใดบ้างที่ดาวอาทิตย์ส่องแสงถึง คือดาวที่ทำมุมตรีโกณกับอาทิตย์ คือเป็น 1 เป็น 9 เป็น 5 กับดาวอาทิตย์ ลองสังเกตดูตามรูป ทีมงานได้ทำเครื่องหมายพระอาทิตย์ไว้ทั้ง 3 มุม และเน้นตัวเลขดาวจร ที่ดาวอาทิตย์ส่องแสงถึง เป็นเลขไทยแบบหนาสีเหลือง ดาวนี้จะเป็นดาวที่มีอิทธิฤทธิ์อิทธิพล ส่งผลถึงดวงชะตาของเราอย่างแน่นอน แต่จะมาอย่างไรช่วงไหน เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ
เมื่อเราดูตามไทม์ไลน์ของดาวอาทิตย์ เพื่อหาดาวพระเคราะห์ที่ได้รับแสงหรือตรีโกณกับดาวอาทิตย์ดังนี้ ช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีกันจะส่องแสงถึงดาวพุธที่ราศีกันในวันที่ 1-5 ตุลาคม 2567 ดาวพฤหัสและมฤตยูที่ราศีพฤษภในวันที่ 1-16 ตุลาคม 2567 ช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีตุลจะส่องแสงถึงดาวอังคารที่ราศีมิถุนในวันที่ 17-18 ตุลาคม ส่องแสงถึงดาวพุธที่ราศีตุลในวันที่ 17-23 ตุลาคม และส่องแสงถึงดาวเสาร์ที่ราศีกุมวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน 2567 ช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีพิจิกจะส่องแสงถึงดาวเกตที่ราศีพิจิกในวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 2 ธันวาคม ส่องแสงถึงดาวพุธที่ราศีพิจิกในวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม ส่องแสงถึงดาวอังคารที่ราศีกรกฎในวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม ส่องแสงถึงดาวราหูที่ราศีมีนในวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมและในช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีธนูไม่มีดาวพระเคราะห์จรที่ส่องแสงไปถึงตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมไปจนถึงสิ้นปี 2567 ค่ะ
เมื่อเราได้ช่วงเวลาที่ดาวสะท้อนแสงจากอาทิตย์เป็นไทม์ไลน์เรียบร้อยแล้ว ในตอนนี้เราจะกล่าวถึงองค์ประกอบสำคัญของการพยากรณ์ดาวจรที่นักพยากรณ์ลืมไม่ได้เลย นั่นก็คือการโคจรของดวงดาว ก่อนที่จะทำนายต้องดูว่าดาวเดินปกติดีหรือไม่ ถ้าเดินตรงก็ทายไปตามตรง ถ้าเดินวิปริตก็ต้องทำนายให้สอดคล้องกับการเดินของดวงดาวด้วย ทีมงานได้ทำกราฟิกแสดงการโคจรวิปริตไว้เพื่อให้ทุกคนดูง่ายขึ้น พร้อมสรุปเป็นตารางได้ดังนี้ ตั้งแต่ตุลาคมถึงธันวาคม 2567 ดาวพระเคราะห์ที่โคจรวิปริตมีอยู่ 4 ดวง คือดาวพุธโคจรวิปริตตั้งแต่วันที่ 6 พฤศจิกายน ไปจนถึง 12 ธันวาคม 2567 ดาวพฤหัสโคจรวิปริตตั้งแต่วันที่ 17 กันยายน 2567 ไปจนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ปีหน้า หรือปี 2568 ดาวเสาร์โคจรวิปริตตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ไปจนถึง 18 พฤศจิกายน 2567 และดาวมฤตยูโคจรวิปริตตั้งแต่วันที่ 26 กันยายน 2567 ไปจนถึง 29 มกราคมปีหน้า หรือปี 2568 เมื่อเราได้ข้อมูลมาพอสมควรแล้ว เราก็จะเข้าสู่ภาคพยากรณ์กันต่อเลยนะครับ ในภาคพยากรณ์ทีมงานจะไล่ตามไทม์ไลน์ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม ไปจนถึงสิ้นปี โดยมีลำดับดังนี้ เราจะแบ่งช่วงเวลาการพยากรณ์ตามดาวอาทิตย์ออกเป็น 4 ช่วง คือช่วงที่ดาวอาทิตย์อยู่ราศีกันย์ ดาวอาทิตย์อยู่ราศีตุล ดาวอาทิตย์อยู่ราศีพิจิก และดาวอาทิตย์อยู่ราศีธนู และในแต่ละช่วงนั้น เราจะแบ่งเป็นช่วงย่อยลงไปอีก ตามดาวจรที่อาทิตย์ส่องแสงถึง หรือตรีโกณถึง โดยทีมงานจะเริ่มจากการดูดาวจรที่มีช่วงระยะเวลาที่สั้นที่สุดเป็นลำดับแรก และไล่เรียงไปจนครบทุกดาวนะครับ วิธีการพิจารณาดูดาวอาทิตย์จร กับดาวจรที่อาทิตย์ตรีโกณถึง เราก็จะดูว่าดาวจรนั้นอยู่ในเรือนชะตาใดของลัคนา และพยากรณ์ผลที่เกิดขึ้นของลัคนาแต่ละราศี โดยเรียงลำดับเวลาจากน้อยไปหามากนะครับ ในช่วงแรกดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีกันย์ คือวันที่ 1 ถึง 16 ตุลาคม 2567 ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีกันย์ จึงตรีโกณถึงราศีกันย์ ราศีมังกร และราศีพฤษภ ดาวที่ได้รับแสงจากอาทิตย์ก็คือดาวจันทร์ พุธ พฤหัสบดี และมฤตยู เราจะไล่ไปทีละดาวกันนะครับ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีธนูวันที่ 1-3 ตุลาคม 2567 ดาวจันทร์จรเข้าราศีกันไม่มีทำเนียบอยู่ในภพกัมมะการโคจรปกติ ทำนายว่าจะมีเหตุเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องงาน ถ้าในดวงเดิมจันทร์ดีก็จะเกิดเรื่องดีๆขึ้นในการทำงาน แต่ถ้าเดิมจันทร์เสียก็จะเกิดเหตุอันเป็นอุปสรรคทำให้เกิดเหตุเรื่องบั่นทอนสุขภาพหรือเกิดความเสียหายกับเรื่องการงานต่อมาวันที่ 1-5 ตุลาคม 2567 ดาวพุธจรเข้าราศีกันทำเนียบเกษตรมหาอุดอยู่ในภพกัมมะการโคจรปกติ ทำนายว่ามีงานที่จะต้องพูดคุยต้องเจรจาตกลงกัน ถ้าเดิมพุธของเราดีก็จะคุยเรื่องงานแบบเรื่องดีๆ คุยแล้วงานดีได้ผลคุ้มค่า แต่ถ้าเดิมพุธเสียก็หมายความว่าเจรจาเรื่องงานแล้วได้ผลไม่ดี คุยแล้วก็มีความหัวเสียเกิดขึ้น วันที่ 1-16 ตุลาคม 2567 อาทิตย์จรเข้าราศีกันไม่มีทำเนียบ อยู่ในภพกัมมะการโคจรปกติ ทำนายว่าทำงานแล้วมีเกียรติมีคนยอมรับนับถือ ถ้าเดิมอาทิตย์ดีอยู่แล้วก็หมายความว่าทำงานแล้วได้รับเกียรติอย่างมาก มีคนมายกย่อง มีคนมานับถือ แต่ถ้าเดิมอาทิตย์เสียก็หมายความว่าทำงานไปแล้วมีแค่คนมาปรบมือให้ ต่อมาดาวพฤหัสบดีจรเข้าราศีพฤษภไม่มีทำเนียบอยู่ในภพอริและการโคจรพักก็ทำนายว่าผู้ใหญ่ที่ไม่ถูกกันจะกลับมาดีกับเราถ้าพฤหัสเดิมของเราดีก็หมายความว่าผู้ใหญ่ที่ชอบตำหนิติเตียนก็จะไม่ตำหนิเราแล้วและกลับมาทำดีด้วยแต่ถ้าเดิมพฤหัสเสียก็หมายความว่าผู้ใหญ่เดิมที่ไม่ถูกกันก็ยังมาเพ่งเล็งจับผิดเราเข้าไปอีกต่อมาดาวมฤตยูจรเข้าราศีพฤษภไม่มีทำเนียบอยู่ในภพอริและการโคจรพักทำนายว่าศัตรูจะอาเพศศัตรูล้มหายตายจากเรื่องร้ายๆจะกลายเป็นดีอย่างรวดเร็วมากขึ้น
ช่วงที่ 2 ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีตุลคือวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน 2567 ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีตุลจะตรีโกณถึงราศีตุล ราศีกุม และราศีมิถุน ดาวที่ได้รับแสงจากอาทิตย์คือดาวอังคาร พุธ และเสาร์ เราจะไล่กันไปทีละดาวนะครับ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีธนูวันที่ 17-18 ตุลาคม 2567 มีดาวอังคารจรเข้าราศีมิถุนไม่มีทำเนียบอยู่ในภพปัตตนิการโคจรปกติทำนายว่าจะได้เดินทางไปกับคนรักหรือได้เดินทางไปในที่ที่ไปเป็นประจำถ้าอังคารเดิมของเราดีเราก็ได้ไปท่องเที่ยวสนุกสนานกับคนรักคนรู้ใจแต่ถ้าเดิมอังคารเสียก็จะได้ไปเที่ยวที่ใกล้ๆไปนิดๆหน่อยๆไม่ได้สนุกเท่าไหร่นัก วันที่ 17-23 ตุลาคม 2567 ดาวพุธจรเข้าราศีตุลไม่มีทำเนียบอยู่ในภพลาภะการโคจรปกติทำนายว่าจะได้รับผลจากการเจรจาตกลงถ้าเดิมพุธของเราดีก็หมายความว่าเราจะได้รับผลดีๆจากการเจรจาแต่ถ้าเดิมพุธเสียก็คือจะได้รับผลที่ไม่ดีนักจากการเจรจาตกลงกัน วันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน 2567 อาทิตย์จรเข้าราศีตุลได้ทำเนียบนิดอยู่ในภพลาภะการโคจรปกติทำนายว่าจะได้รับเกียรติศักดิ์ศรีได้รับผลจากการกระทำถ้าเดิมอาทิตย์ดีก็คือได้รับผลดีๆจากการกระทำมีคนให้เกียรติมีคนยอมรับนับถืออย่างมากแต่ถ้าเดิมอาทิตย์เสียก็หมายความว่าสิ่งที่เรากระทำดีแล้วนั้นอย่างดีก็มีแค่คนมาปรบมือให้ต่อมาดาวเสาร์จรเข้าราศีกุมได้ทำเนียบเกษตรอยู่ในภพสหัชชะการโคจรพักทำนายว่าช่วงนี้เพื่อนดีเพื่อนไว้ใจได้ถ้าเดิมเสาร์ดีอยู่แล้วก็หมายความว่าเพื่อนดีเพื่อนไว้ใจได้เราไม่ต้องระวังระแวงอะไรแต่ถ้าเดิมเสาร์เสียก็หมายความว่าเพื่อนเราจะดีแค่ช่วงนี้พอพ้นเดือนตุลาคมไปก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ช่วงที่ 3 ดาวอาทิตย์จะจรอยู่ที่ราศีพิจิก คือช่วงวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม 2567 ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีพิจิก จะตรีโกณถึงราศีพิจิก ราศีมีน และราศีกรกฎ ดาวที่ได้รับแสงจากอาทิตย์คือดาวเกต อังคาร พุธ และราหู เราจะไล่กันไปทีละดาวนะครับ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีธนูวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 3 ธันวาคม 2567 มีดาวเกตจรเข้าราศีพิจิกไม่มีทำเนียบ เป็นภพวินาศการโคจรปกติ ทำนายว่ามีบุญช่วยไม่ให้เกิดเรื่องร้าย ไม่ให้เกิดความเสียหาย ในการทำนายดาวเกตนั้นเราไม่ต้องดูว่าเดิมดีหรือร้ายกับลัคนา เพราะว่าดาวเกตนั้นเป็นดาวบุญ จะมีลักษณะช่วยเหลือเกื้อหนุน เมื่อตกเรือนใดก็ช่วยในเรื่องนั้น เมื่อร่วมราศีใดก็ช่วยดาวดวงนั้น วันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม 2567 ดาวอาทิตย์จรเข้าราศีพิจิกไม่มีทำเนียบ อยู่ในภพวินาศการโคจรปกติ ทำนายว่าจะมีเรื่องเสื่อมเสียเกียรติเสื่อมเสียชื่อเสียง ถ้าเดิมอาทิตย์ดีก็หมายความว่าจะได้มีเกียรติในแดนไกล หรือมีคนนินทานิดหน่อย แต่ถ้าเดิมอาทิตย์เสียก็จะเกิดเหตุทำให้เสื่อมเสียเกียรติยศชื่อเสียงเป็นอย่างมาก ต่อมาดาวอังคารจรเข้าราศีกรกฎได้ทำเนียบนิดอยู่ในภพมรณะการโคจรปกติ ทำนายว่าช่วงนี้ไม่อยากทำอะไร เพราะว่าทำจนเหนื่อยล้าและอ่อนเพลีย ถ้าเดิมอังคารดีก็หมายความว่าที่เราไม่อยากทำเพราะว่าขยันมามากแล้วทำมามากแล้วจนเกิดความเหนื่อยล้า แต่ถ้าเดิมอังคารเสียก็หมายความว่าเราขี้เกียจไม่สนใจที่จะทำอะไร ต่อมาดาวพุธจรเข้าราศีพิจิกไม่มีทำเนียบเป็นภพวินาศะการโคจรมนก็ทำนายว่าไม่อยากพูด พูดแล้วเสียหายจะดีเฉพาะเรื่องกู้ยืม ถ้าเดิมพุธดีก็หมายความว่าจะสามารถเจรจากู้ยืมได้สำเร็จ หรือมีการเจรจากับชาวต่างประเทศ ถ้าเดิมพุธเสียก็หมายความว่าพูดอะไรไปก็เสียหาย พูดแต่เรื่องร้ายๆทั้งนั้น ดาวราหูจรเข้าราศีมีนไม่มีทำเนียบ อยู่ในภพพันธุการโคจรปกติ ทำนายว่าจะมีการต่อเติมบ้าน ระวังปลวกขึ้นบ้าน จะวุ่นวายในเรื่องบ้านช่องที่อยู่อาศัย ถ้าเดิมราหูดีก็หมายความว่ามีการต่อเติมปรับปรุงบ้าน วุ่นเพราะว่ามีเรื่องดีๆที่จะต้องทำกับบ้านช่องที่อยู่อาศัย แต่ถ้าเดิมราหูเสียก็หมายความว่าเกิดปัญหาเรื่องบ้าน มีปัญหากับญาติๆ ปัญหาแก้เท่าไหร่ก็ไม่หมดถ้าเราสังเกตจะเห็นได้ว่ามีดาวจรได้ตรีโกณ เป็นดาวที่อยู่ในสามราศีธาตุน้ำ เป็นตรีโกณธาตุน้ำมีลักษณะเยือกเย็นและปรับตัวไปตามสถานการณ์ เมื่อดูดาวอยู่ในภพพันธุมรณะวินาศะ อันนี้เป็นตรีโกณสังหาร หมายถึงว่าสิ่งที่เราพยายามทำแล้วไม่อยู่ทนทาน หรือว่าพยายามไปแล้วเกิดความเสียหาย เมื่อดูดาวในตรีโกณคือ 1348 เป็นดาวที่ไม่ได้ก๊กไม่ได้เหล่ามีดาวที่ถูกกันก็คือ 38 คู่ธาตุลมอยู่ที่ภพพันธุมรณะ นั่นก็หมายความว่าความพยายามในการทำมาหากินจะไม่ประสบความสำเร็จ แล้วก็จะเกิดความเสื่อมทรามลง คู่หนึ่ง4อีกคู่หนึ่งเดินมนอยู่ที่ภพวินาศะทำให้เกิดผลที่ไม่ควรจะได้รับจากเอกสารสัญญาถ้าเป็นสัญญาที่ทำกับต่างประเทศก็จะมีเหตุให้ล่าช้าออกไป
ช่วงที่ 4 ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีธนู คือวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคม 2567 ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีธนู จะตรีโกณถึงราศีธนู ราศีเมษ และราศีสิงห์ จากรูปเราจะเห็นได้ว่าไม่มีดาวที่ได้รับแสงจากดาวอาทิตย์
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีธนูดาวอาทิตย์จรเข้าราศีธนูเป็นภพตนุการโคจรปกติทำนายว่าจะมีเกียรติมีคนยอมรับนับถือจากสิ่งที่เราได้ทำไว้ถ้าอาทิตย์เดิมดีก็จะมีคนยอมรับและให้เกียรติอย่างมากแต่ถ้าเดิมอาทิตย์เสียอย่างดีก็มีแค่คนปรบมือให้ดาวอาทิตย์จรเข้ามาที่ภพตนุของคนราศีธนูนี้เรียกว่าจรเข้ามาได้นระเอกะคือได้องค์เกณฑ์นระเอกะก็คือมีดาวกุมลัคนาราศีนระก็คือราศีกุมมิถุนกันตุลธนูดาวเหล่านี้นะคะเข้ามากุมลัคนาส่งเสริมให้เจ้าชะตามีความสูงส่งเดือนนี้รีบฉวยโอกาสเลยเพราะว่าจะได้ประสบความสำเร็จตามตำรากล่าวเอาไว้ว่าสูจากกินทางชัยสิทธังถ้าพระอาทิตย์เป็นเกณฑ์ผู้นั้นจะมีชัยชนะแก่ข้าศึกศัตรูทั้งปวงดังนั้นช่วงนี้แข่งขันอะไรก็สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นจะมีการแข่งขันต่างๆนี่รีบสมัครเลยเพราะว่าจะได้รับชัยชนะจะผ่านพ้นอุปสรรคทั้งปวงไปด้วยดีค่ะ
ทีมงานตาณฑวะขอจบการพยากรณ์ช่วงท้ายปีไว้เพียงเท่านี้ อันที่จริงดาวจรนั้นส่งผลประมาณ 30% หรือแค่1ใน3ส่วนของชะตาชีวิต อีก2ส่วนที่เหลือประกอบไปด้วย ดาวเดิมส่วนหนึ่ง ดาวจรกระทบดาวเดิมอีกส่วนหนึ่ง เมื่อได้ดูพยากรณ์ไตรมาสสุดท้ายกันไปแล้ว อาจจะมีทั้งดีและร้าย ขอให้ทุกท่านได้รับแต่สิ่งที่ดี และมีสติแก้ไขในสิ่งที่ร้าย เพื่อใช้วิชาโหราศาสตร์ให้เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต สุดท้ายนี้ทีมงานจึงขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ขอขอบพระคุณผู้ชมที่ติดตามรายการของเราตลอดมา สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ